สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาไขกุญแจสำคัญของการทำธุรกิจ นั่นคือการจัดหาเงินทุน financing ค่ะ หากคุณเป็นเจ้าของกิจการที่กำลังสงสัยว่า เงินกู้หรือเงินทุนแบบไหนถึงจะเหมาะสมกับความต้องการของคุณ คลิปนี้มีคำตอบ รู้ครับ จบในคลิปเดียว เงินทุนที่กิจการต้องการมีส่วนสำคัญในการบริหารงาน และเป็นตัวผลักดันให้มีโอกาสทำกำไรสูงสุด แต่ก่อนจะหาเงินทุน เราต้องพิจารณา 3 สิ่งหลักคือ 1. ระยะเวลาการชำระคืน 2. ต้นทุนเงินทุน และ 3. เงื่อนไขจากผู้ให้กู้ยืม
โดยทั่วไปเราแบ่งการจัดหาเงินทุนตามระยะเวลาออกเป็น 3 ประเภทหลักคือ ระยะสั้น short term ระยะปานกลาง intermediate term และระยะยาว long term เรามาดูกันทีละประเภทค่ะ
1. เงินทุนระยะสั้น คือเงินทุนที่ต้องชำระคืนภายใน 1 ปี เหมาะสำหรับใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน หรือแก้ไขปัญหาสภาพคล่องชั่วคราว แหล่งที่มา ได้แก่ เครดิตการค้า ซื้อสินค้าแบบเชื่อ เงินกู้ระยะสั้นจากธนาคาร หรือตั๋วสัญญาใช้เงิน ข้อดีคือได้เงินไว แต่ก็มีต้นทุนที่สูงตามมา 2. เงินทุนระยะปานกลาง คือเงินทุนที่ต้องชำระคืนระหว่าง 1-10 ปี มักนำไปใช้เพื่อขยายกิจการแบบถาวร หรือการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรเพิ่มขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน แหล่งที่มา หลักๆ คือ เงินกู้ระยะปานกลางแบบธรรมดา Ordinary Term Loans จากธนาคาร ซึ่งกำหนดให้ผ่อนชำระเป็นงวดงวดๆและมักต้องการหลักทรัพย์ค้ำประกัน 3. เงินทุนระยะยาว คือเงินทุนที่ต้องชำระคืน นานกว่า 10 ปี เหมาะสำหรับโครงการลงทุนขนาดใหญ่ หรือซื้อสินทรัพย์ถาวรที่มีมูลค่ามาก ๆ แหล่งที่มาส่วนใหญ่มาจากเงินทุนจากเจ้าของ หรือการกู้ยืมระยะยาว เช่น การออกหุ้นกู้ bonds หรือการออกหุ้นสามัญ common stocks ซึ่งเป็นการระดมทุนใน สรุป การเลือกแหล่งเงินทุนที่เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของการใช้งาน จะช่วยลดต้นทุนทางการเงิน และทำให้กิจการของคุณมีโอกาสในการทำกำไรสูงสุดค่ะ
จะให้ความรู้สั้นๆ เกี่ยวกับกองทุนระยะสั้นนะคะ ความหมาย เงินที่ธุรกิจ หรือสำหรับการดำเนินงานในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ไม่เกิน 1 ปี
ลักษณะของเงินทุนระยะสั้นก็คือ มีระยะเวลาใช้คืนไม่เกิน 1 ปี ใช้เพื่อสนับสนุนทุนหมุนเวียนของธุรกิจ เช่น เจ้าหนี้การค้า หรือสินเชื่อธนาคาร
วัตถุประสงค์คือเพื่อรักษาสภาพคล่องของกิจการ เพื่อให้มีกระแสเงินสดเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายประจำวัน เพื่อจัดหาวัตถุดิบหรือสินค้าคงคลังในช่วงเวลาสั้น
ข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือได้เงินเร็ว ดอกเบี้ยต่ำ ยืดหยุ่น เพิ่มสภาพคล่อง ข้อเสียต้องคืนเร็ว เสี่ยงขาดสภาพคล่อง ดอกเบี้ยอาจสูง ไม่เหมาะกับการลงทุนระยะยาว จำไว้เลยนะคะ เงินที่มีมากไม่สำคัญเท่าใช้เงินให้ถูกเวลา เพราะเงินทุนระยะสั้น คือการจัดการให้เงินหมุนทันกับความต้องการของกิจการ หากใช้ไม่รอบคอบ แม้จะมีเงินมาก ก็อาจขาดสภาพคล่องได้